ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้มารีวิวกาเบรียล มาร์ติเนลลี่นะครับผมนะของอาร์เซนอลนะ boost 4เฉยเลยว่ะนะจาก 95 มันเป็น 99 ว่ะ boost 4เฉยเลยสำหรับมาร์ติเนลลี่โอเคเท้าขวา 22 ปีบราซิลนะครับผมปีกจอมทำประตูนะโอเค 99 นะเกมรุก 82 ball control 84 เลี้ยงบอล 95 แล้วกับตัว 78 นะครับผมเลี้ยงบอลก็ยังโหดเหมือนเดิมนะครับผมส่งสั้น 71 เปิดบอล 75 จบสกอร์ 86 จบสกอร์โอเคเลยนะลูกโหม่ง 73 ลูกตั้งเตะ 71 ความโค้ง 74 ความดุดัน 78 นะฮะแล้วก็ speed 94 speed ต้น 97 จี๊ดอีกแล้ว สายจี๊ดอีกแล้วนะครับผมพลังงานยิง 78 balance 85 stamina 85 skill ก็จะมีหมุนตัวมีโหม่งเหรอมี skill โหม่งวะนะมีปั่นโค้งมีชิปบอลมียิงไกลยิงตอกส้นยิงโดยไม่ต้องจับบอลไซก้อยไล่บอลแล้วก็ super sub นะเพิ่ม skill ไม่ได้นะเพราะว่าเป็น feature เขียวนะครับผมกาเบรียล มาร์ติเนลลี่นะเด็ดๆก็ความเร็วแล้วก็เลี้ยงบอลนะครับผมอาทิตย์นี้แม่งตัวจี๊ดเยอะจังวะมีแต่สายจี๊ดทั้งนั้นเลยวะนะโอเคแต่มาร์ติเนลลี่เนี่ย boost 4นะ boost 4ตอนแรกนึกว่า boost 3ปกตินะจาก9 95เป็น98อะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันมา99เลยว่ะนะแสดงว่าโอเคอยู่นะ stat ข้างในก็ถือว่าโหดเลยนะครับผมโอเคไปจับลงสนามกันดีกว่านะครับผมสำหรับกาเบรียล มาร์ติเนลลี่นะฮะอาร์เซนอลอาร์เซนอลอาร์เซนอลโอเคลงสนามนะครับผมไปฮะโอเคเกมแรกสำหรับกาเบรียล มาร์ติเนลลี่นะครับผมมาเกมแรกนะฮะมาร์ติเนลลี่ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่จี๊ดเหมือนกันนะจี๊ดเหมือนกันนะครับผมโอเคอาร์เซนอลนะครับผมทีมแห่งดาวรุ่งทีมนี้มีแต่ดาวรุ่งจริงนะเจดาเปิดข้ามฟากมาให้มาร์ติเนลลี่ครับผมถึงโกออกมาทำไมนะฮะโกออกมาทำไมแต่เรากลับซะหน่อยยังไม่ได้ฮะที่มาร์ติเนลลี่เอาโกออกมาเหรอโกออกมาอย่างนี้ปั่นโค้งๆโอ้ยไม่เข้าไม่ซื้อซ้ำโอ้โหมันจะเข้าอยู่เลยเหมือนโกไม่ออกมาทำไมวะไม่เข้าใจเหมือนกันนะเจอปั่นสวยนะแต่โอ้โหก็เนาะนะครับผมยังมาตัดบอลได้อีกนะครับผมจะเข้าอยู่แล้วนะฮะแล้วก็น่าจะหลุดไปเลยว่ะ feel นี้อีกแล้วว่ะนะครับผมเดี๋ยวนี้มันเป็นอะไรกันวะโดนหนึ่งมันก็ออกเลยอ่ะนะโอเคไปต่อเกมที่2กันแล้วกันนะครับผมก็น่าจะหลุดแล้วแหละเนี่ยโอเคเกมที่2นะสำหรับมาร์ติเนลลี่นะครับผมเกมแรกยังไม่ทำอะไรเลย นะ
And no doubt that hope is replicated at just about every base and ground in the land.
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ออกซะแล้ว นะโอ้โห โอเค เกมนี้ เกมที่ 2นะครับผม
It is time for us all to come together
กาเบรียลมาติเนลลี่นะฮะเซดอฟอะข้ามฟากมาให้มาติเนลลี่
and to believe. And expectations are rising and decibel levels are rising.
ไปแล้ว ไปแล้ว
The noise is quite something.
ยังครับผม ยังฮะยัง
You can feel what football means to the people
มาติเนลลี่เหมือนเดิม
in this part of the world.
ดึงรอ พลิกเข้าในไป ไป <laughs> เกือบออก
We have already started here.
เอ้า ไม่ได้เหรอ ดักมันได้ฮะ คืนมาไม่ดี คืนมาไม่ดี เปิดเอาข้างครับผม
Morientes.
มาติเนลลี่พลิกเข้าใน
Martinelli.
เข้าในแน่นเหลือเกินฮะ
Well, he had a really good...
มอรินเตสผมเปิดให้มาติเนลลี่ฮะ
Morientes.
คนเดียว คน เดียว
Oh, that is asking for trouble.
ยัง ได้อยู่
He's free. He has got...
ปาดกลับมายิง โอ้โห เซฟเหลือเกิน
Morientes! Good spot. He's seen the run.
เซฟเหลือเกินนะ มาติ เนลลี่ครับผม
Look, often chances are hard to come by in these games, so just one mistake could be all it takes to make the difference.
ได้บอลกระชากออกมา ไปก่อน ไปก่อนอุ้ยไวว่ะ เชี่ยไวว่ะไวว่ะ ไวว่ะ ไวว่ะ เปิดขึ้นโหม่งเรียบร้อยเลยนะครับผม
No mistake!
วิ่งไวว่ะ นะดูดิ ไปแล้วนะครับผมไม่ทันแล้วนะ
The lead lost no time at all!
โอ้โห เอาดิ ทีเด็ดของ
Well, if ever you want to see a lesson in responding to a deficit,
มาติเนลลี่นะครับผม กระชากออกข้างเปิดเข้าใน ได้เฉย
that's it. Their heads didn't drop,
นะฮะ
and now it's just top, top play.
มาติเนลลี่ เหมือนเดิมฝั่งนี้ ฝากเพื่อนก่อนละกัน เพื่อนก็ต้องคืน นะ
That has certainly made things interesting.
ไม่คืนไม่ได้นะครับผมฝากแล้วก็ต้องคืน โอ้โหไปแล้วนะครับผม
Well, they just couldn't have responded any better, Peter.
ไม่ทันว่ะ ไม่ทัน จริง
Yeah, there's the old cliche about how teams can lose focus after scoring,
นะไม่ทัน จริง โอ้โห ชนกันอีกแหละ
but you still have to take your chance.
นะเตโอครับผม
Look, the game is full of ifs and buts.
มาติเนลลี่ ฮะ ฝากให้ เซดอฟ
If only the pass could have completed its journey.
มาให้มอร์เรนเตสไม่ถึง มาติเนลลี่ฮะ เซดอฟ
Martinelli
ไป คืนให้มาติเนลลี่ ไป แล้วกระชาก
gets into some space. He is through here.
กระชาก ยกเบาๆติดบล็อกนะครับผมแม่กระชากดีว่ะ
Good read.
มาติเนลลี่นะครับของจริงว่ะ ลูกเปิดเหรอ ลูกเปิดไม่น่าได้ป่ะ ลูกโหม่งก็ไม่ได้
Arsenal with their first corner,
แต่มี skill โหม่ง นะ
first in the game for either side, actually.
แต่มี skill โหม่งมั้งลองเปิดดูเผื่อได้ฮะ โค้งๆเข้าไป
There will be 1 minute added time.
เจดอฟ ว่ะ โอเคจบเกมครึ่งแรกนะ
And the referee brings the first half to a close.
ครับผมถือว่ามีผลงานเหมือนกันนะ สำหรับกาเบรียลมาติเน
Arsenal head back in at the break
ลลี่นะครับผม
after a first half that has been, from
กระชากริมเส้น เปิดเข้าในสวยๆ
a scoreline point of view in any case, an even one.
เลยว่ะ นะตัว ทีเด็ดเหมือนกัน นะครับผมอาทิตย์ นี้โอ้โหทีเด็ดเยอะ
Both sides have contributed in equal measure,
ดีไปหมดไม่ว่าจะตัวไหนก็ดีไป
neither looking
หมดนะ
overly under pressure from the other.
ครับผมโอเค
And at the break, glass half full,
มา ที่
the score 1-1.
มอรินเตสเปิดข้างฮะ มาติเนลลี่เหมือน เดิม
And we are already promptly back underway.
บอลลงก่อนใจเย็น ใจเย็น โอ้โหฟาวไม่
Arsenal
ฟาวว่ะ
playing well.
เบลลิงเฮียมะ เบลลิงเฮียมะ
So we have a breakthrough.
ยก โอ้ย
Now how will things develop from here?
จะเปิดเอาข้าง ให้มาติเนลลี่นะ มาติเนลลี่ฮะ เข้ากลาง กลางคืนมา ไปก่อน
Martinelli.
ไปก่อน กระชากไปก่อน แล้วก็เปิดเข้าใน
Oh, it's played into the area.
สวยๆ ไม่ถึงนะครับ ผม
Oh, that was vital.
เจาะไม่เข้าก็ต้องเปิดจากริมเส้นนี่แหละ
Arsenal are definitely going about this the right way.
แต่มันก็พอเปิดได้ อยู่นะไม่แย่นะ แล้วก็ไม่ได้ ลึกด้วยมอรินเตส
They're coming. He's shifting through the gears here.
ว่ะ มาติเนลลี่โอ้โห จ่ายไม่ทันนะครับผมจังหวะกองหลังพลาดนะฮะออกมาให้มาร์ติเนล ลี่ฝั่งนี้
Spread out to the left.
ยกเหมือนเดิมยังไม่ได้ฮะ คืนก่อน มานี่ก่อน เตโอต้องเปิดเข้าในแล้วยังไม่ถึงอีกนะครับผมเตดอฟมาร์ติเนลลี่มา
Did it?
ปาดให้เข้าในยังไม่ถึง
He's in, surely!
ตึงเปรี้ยมาร์ติเนลลี่ครับผม คนเดียว
There's a real appetite from them to finally put this game to bed.
เอ้าจับบอลลั่น ออกไปเฉย เลยว่ะ
I think it's time for them to concentrate on closing this one out.
มาร์ติเนลลี่เหมือน เดิม มาร์ติเนลลี่เหมือนเดิม ฝากเพื่อนโอ้โหดักดีเหลือเกินนะครับ ผม
There will be 1 minute added time.
ยังมี โอกาสนะ ช่วงท้าย
Into stoppage time, very little left on it.
เกม ฝากเพื่อนเหมือน เดิม เพื่อนคืนมาอย่าง นี้
Looks a decent ball.
ถึงก่อนอยู่แล้วนะ ครับผมความเร็ว
He's in space and looking for options.
ก็ต้องเปิดแล้วล่ะทรง นี้โอ้โห
In by Martinelli.
จังหวะช่วงท้ายเกม เปิดไม่ดี
Good take by the keeper, he's read that well.
เฉยเลยว่ะ แม่โอเคจบเกมที่ 2 นะครับผมก็
And that is it, the referee has seen enough.
ถือว่า จี๊ดเหมือนเดิม นะเร็วเหมือนเดิม
Arsenal played a big part in it, but they walk away with nothing.
เลี้ยงบอลดีเหมือนเดิมนะครับผม แต่เกมนี้คือที่เสีย ประตู 2ประตู
How would you summarise what we've seen today then, Jim?
คือกองหลังล้วนๆเลยว่ะ
Well, it was engaging, if not an edge of your seat encounter, and importantly,
ลูกแรกนี่คือไม่ ควรจะเสีย นะโอ้โหแต่ถือว่าเล่นดีเลยนะครับผม
it offered the right result.
นะกาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะฮะในเกมนี้
So thank you very much, Jim, for joining me.
ก็มีผลงานนะได้ไป 7 นะครับผมจังหวะกระชากเปิด
That brings us to the end of our coverage. So from us both,
ขู่
a very good evening.
นะ ดีนะครับผมถือว่าดี ลูกนี้นะผม ปาดมาก็ติดเซฟ มอริเอนเตสนะเกมนี้โอกาสค่อนข้างเยอะนะ จังหวะจากมาร์ติเนลลี่นี่โอกาสก็ค่อนข้างเยอะ นะครับผม เนี่ยลูกนี้ไม่ควรจะเสียเลย เนี่ยกระชากไปแล้วนะครับผมไวมากฮะโคตรไวแล้วก็ เปิด เน้นๆโอเค ถือว่าเล่นได้ดีนะครับผมเล่นได้ดีนะไปต่อเกมที่2ที่3ดิ <laughs> ต่อเกมที่3กันนะครับผมไปฮะโอเค เกมที่
So the wait is over, we can finally get going.
3 นะครับผมเกมที่
Welcome to everybody who has joined us for this unmissable game.
3นะก็ถือว่าเล่นดีนะกาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะครับผม นะในตำแหน่งนี้ไม่แย่นะครับผม
Hugely anticipated, hugely hyped,
ไม่แย่ตาม overall 99นี่ คือ
undoubtedly the place to be
สุดเหมือนกันนะทั้งเลี้ยงบอล
at this moment in time.
ทั้งความเร็วนะฮะโอเค
Well, the pre-match build-up has been fantastic.
มีเปิดบอล ได้นะครับผมเปิดบอลได้เปิดบอลดีอยู่นะไม่ แย่นะครับผมโอเค
Now, the game itself.
มา เกมเริ่ม มาร์ติเนลลี่ฮะ
Shifted upfield.
ฝากให้ซีดับซีดับ ต้องคืน
Seedorf going full tilt down the left.
ถึง ถึงตัวไวเหลือเกินมาที่เตโอฮะ
Well, he had a really good run at goal.
เตโอ ให้มาร์ติเนลลี่ถึงก่อนเปิดแม่แต่ถ้าจังหวะเปิดแบบวิ่งมาเร็วๆแล้ว
Hernandez. Spread neatly.
เปิ
Good take by the keeper, he's read that well.
ดไม่ดีนะ ถ้าแบบบรรจงเปิดเน้นๆเนี่ยโอเคอยู่นะ นะมาร์ติเนลลี่ฮะ ไป
Martinelli.
ปาดเข้าในดีกว่านะปาดเข้าในดีกว่า
In by Martinelli.
ก็ลึกไปแล้วนะครับผมที่มาเรียนเตส
Passing.
ผม
He's been picked out.
มาร์ติเนลลี่โอ้โหอยู่ คนเดียวแต่โดนดักก่อนนะน่าเสียดายเลยฮะมาร์ติเนลลี่เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
Calhanoglu gets across to intercept that. Martinelli.
ฝากเพื่อนนะผมไม่รีบฮะ
Seedorf.
ซีดับซีดับ
Seedorf
มาร์ติเนลลี่โอ้โห ยังไม่ถึงนะครับผมยังไม่ถึงยังไม่ถึงเบลลิงแฮมอะ ซีดอฟ กาเบรียล แทงมาให้เบลลิงแฮมก็ยังไม่ได้ฮะ มาที่เบลลิงแฮมฮะ ไปครับผมมาร์ติเนลลี่โอ้โหดักดีจังวะ นะโอเคจบเกมครึ่งแรกครับผมยัง 0-0 อยู่นะครับผม โอ้ดักดีจังวะนะเกมนี้ถ้าไม่โดนดักนะมีหลุดหลายจังหวะเหมือนกันนะครับผมแต่ก็มีผลงานเหมือนเดิมว่ะนะความเร็วความจี๊ดยังเหมือนเดิมว่ะ นะมาร์ติเนลลี่ แล้วทีนี้มันเป็นฟอร์มแบบฟอร์ม A ไม่มีตกแน่นอนนะครับผมโอเค เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นเลยนะสำหรับสายความเร็วนะกาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะโอเคไปต่อเกมครึ่งหลังกันนะครับผมไปฮะ โอเค เกมครึ่งหลังนะครับผม มาร์ติเนลลี่ฮะ มาอย่างนี้มาอย่างนี้ลองสับไกลดูสิ มีเซฟนะครับผมนะมีเซฟนะฮะมาร์ติเนลลี่เหมือนเดิม ฝาก ไม่จังหวะส่งมันไม่ค่อยแม่นกันวะ นะจังหวะชงจังหวะชิ่ง เดี๋ยวเรียกเฮียมะมาร์ติเนลลี่วิ่งแล้ววิ่งแล้ว วิ่งแล้ววิ่งแล้ว มาไม่เข้าพรวดไม่เข้าพรวด จังหวะอย่างนี้ปั่นโค้งๆมันเบาว่ะ นะพยายามปั่นมันเบาว่ะ นะมาร์ติเนลลี่ เดี๋ยวลิงเฮียมะพลิกตัวส่งยังไม่ดียังไม่ถึงเตโอครับผม มาร์ติเนลลี่มา มาร์ติเนลลี่มาฝากเพื่อนไปแล้วเตโอเตโอเตโอไหวไหมไปไหวให้มาร์ติเนลลี่อีกรอบแล้วก็ปาดมาสวยๆปาดมาสวยๆแต่ยิงไม่เข้าจริงว่ะ โอ้โห ดีทุกอย่างนะครับผมลูกนี้ แต่ยิงยังไม่เข้านะ ลูกเปิดเหรอ ลูกเปิดเหรอ โค้งโค้งเข้าไปฮะ โค้งโค้งมาร์ติเนลลี่ได้ขึ้นว่ะแต่ก็ยังไม่ถึงอยู่ดีนะเดี๋ยวลิงเฮียมครับผมมาร์ติเนลลี่เหมือนเดิมไป ไป โอ้ยยังไม่ถึงยังไม่ได้ฮะ มาร์ติเนลลี่ตรงกลางว่างคืนให้มาร์ติเนลลี่ลูกอย่างนี้ต้องได้แล้วล่ะโอ้โหจะปั่นโค้งติดบล็อกอีก นะครับผมโอ้โหโอกาสดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับผมหลังเขาก็แน่นเหลือเกิน นะฮะยังไม่ได้จริงว่ะเกมนี้เล่นดีนะ เล่นดีทุกอย่างนะความเร็วจ่ายบอลนะผมติดหลังเขาแน่นจริง นะมา มอรินเตสฮะ เปิดออกข้างไปมาร์ติเนลลี่โอ้โห stamina ไปแล้วนะครับผม stamina หมดแล้วฮะจับบอลลงไม่สวย บอลลงได้ไม่สวยลูกเมื่อกี้ เบียดโอ้โหไล่บอล วิ่งมาบอลจนได้อะนะ ซีดอฟให้มาโอ้ยจ่าย
There will be
ถ้าแรงกว่านี้น่าจะทะลุได้อยู่ นะ
Arsenal couldn't really be more watertight in midfield.
มา โอกาสบุกก็โอ้โหจบเกมที่ 3 ยัง 0-0 นะครับผม
And that is it. The referee has seen enough.
เกมนี้คือโอกาสเยอะแล้วก็เล่นดีนะ
And stalemate.
เล่นดีทุกคนเลยแต่
One, if not for fans, then perhaps for coaches, satisfied by organisation and solidity.
จังหวะจบมันยังไม่ได้จริงว่ะ ยังไม่เข้านะครับผมโอเค
Little cutting edge at either end,
ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ
and it finishes 0-0.
รีวิวกาเบรียลมาติเนลลี่
Your reflections then, Jim?
นะครับผมถือว่าเล่นดีนะ
Yeah, this looked the most likely outcome, but we've had a good variety in this game, despite it being anticlimactic.
เล่นดี คือเป็นตัว ที่ คล่อง นะครับผมคล่องตัวเลี้ยงบอลดีความเร็วจัดนะครับผมจังหวะเปิดจังหวะยิงเนี่ย ถือว่าทำได้ดี
Many thanks to Jim, and with that, it is a very good night to you.
นะครับผมแต่ โห ของเขา แม่งแน่นอะหลังแน่น ยิงติดบล็อกหมดทุกอย่างนะครับผม โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ เป็นอีกตัวหนึ่งที่บูทขึ้น 4 แล้วก็ ชอบเลยตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ชอบอยู่แล้วนะแต่ก็เปิดไม่ค่อยได้หรอก นะครับผมตัวที่เล่นดีนะครับผมโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.